ปีมันไปซื้อ
พริกก็ตายหมด เหรอ
ทิ้ง
ทิ้งทำไมอ่ะ โดนอะไรกินพี่เจน ไรแดงเหรอ เอาตัดเลยลูกค้ามาละ
มุกเพลงมุกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยคาปูชิโน่นี่มันติดลิขสิทธิ์ป่าวะ
โอ้ยจะเหลือไหมล่ะ
ไม่เหลือหรอ ลองคิดดูสิ
ลองคิดดูสิ เดี๋ยวให้มุกร้องหลบหลบลิขสิทธิ์เอามุกร้องดิ
ร้องปุ๊บ ตัวแดงขึ้นเลย
ขนาด
เขียน
ไม่เขาบอกว่านึกว่าเจ้าของเพลงมาร้อง เหมือนค่ะ
ร้องยังไงให้ให้เพราะ
เอ้ยกางเกงไอ้นั่นยังเหลือป่าวะ เสื้อยืดแขนยาวป้ายจับมือ รอคอยมานานแสนนาน
อุ้ยขอโปรโมทหน่อยเถอะพี่ของมันสวยอ่ะ
สวยเหมือนคนขายอะเธอ
เนี่ยดูความใกล้ๆดูใหม่ไหมล่ะ
เออ ไอไอไอโยคะเขียวยังอยู่ป่าวะพี่จอยถาม
เยอะ มันลงยี่สิบลูกวันนั้นน่ะ
อืม
อ่าก็ปล่อยอันนี้ก็ปล่อย
อะไร
สามพันเจ็ด ส่งฟรีรีวิว อุ้ย สวยแท้สวยแท้
ใครรับรีวิวส่งฟรีนะคุณพี่
ขายรวยนะเนี่ยไม่ใช่อะไร
อะไรนะ
ขายรวย มารวย
อายุไอ
วันนี้ป้ายห้อยจ้า
อุ้ยลูกค้า บอกเลยใครที่ชอบเสื้อยืดแขนยาวแล้วไซส์ไม่ใหญ่มากไซส์ดีไซส์เอเชียบ้านเราไซส์กำลังขายไซส์หล่อนะคะแนะนำป้ายจับมือเลยพี่
ไอ้รวยก็ไป
รีบ็อกอุ้ยดูสิสีสด สี่สิบห้าโลประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบตัวบวกลบได้เลยนะคะเพราะว่ามันไซส์ดีวันนั้นนับได้กี่ตัวป้ายเนี่ย อุ้ยหนึ่งร้อยเก้าสิบเลยเหรอ มันออกไซส์ดีเนี่ยพี่เห็นไหมหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบเลยไซส์เอเชียบ้านเราไซส์ไม่ใหญ่เพราะบางคนไม่ชอบ oversize ให้เล่นป้ายนี้นะคะ
คาเมล
เออว่ะมันเขียน camel จริงด้วย ป้ายคอเขียนอะไร
ไม่รู้
ตัด ตัดป้ายอ่ะ
พัดจะวางกับฉันอยู่
อุ้ยดูสีดิ สีสดไซส์ดีสีสดใครจะรับรีวิวส่งได้เลยนะพี่โอนปุ๊บส่งปั๊บนะคะไม่มีบริการเก็บปลายทางนะคะ camel
รวยใส่กล่องมาเซอร์ไพรส์
เออไม่เอาไม่รับคืนนะ
เอ้ย
เอาแล้วไม่รับคืนนะ
แล้วไปใส่ที่การเดินลูก ต้องมาทำนานอ่ะทำนาน ทำนานที่โตดัง
ที่โตดัง
จะได้กับอายวยอ่ะโกดังไหนอะลูกที่อายวยอ่ะ
<laughs>
โอ้ไอเลย happy ไหม เลยไม่หาไม่รับ
แบบไป มันก็ไม่รู้หรอกนะว่าตัวไหนอร่อยแต่มันคิดว่าตัวนี้อร่อยข้างหลังเนี่ย
ไอมีตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่หนีไง
ใช่
เป็นกฎของแม่นี่แหละไม่เคยกลัว
ใหม่แล้วเว้ยหนึ่งแมท ไป
ของไงสามพันเจ็ดคุณพี่รีวิวส่งฟรีนะคะ
เอสมันเป็น
เกรซบอกเลยไซส์ดีไซส์หล่อมากแม่
สวย
กลัวใครไม่รู้หรอว่าว่าเกรซอะ ได้เยอะด้วยนะพี่ป้ายนี้ได้จำนวนตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าไซส์ดีนะคะ
อืมป้ายยังห้อยอยู่เลย
เพราะฉะนั้นใครที่รอ ไม่ค่อยมีไซส์แบบดีๆอย่างนี้นะคุณพี่ส่วนใหญ่จะไซส์ over นิดนึงเนาะเพราะงานอเมริกานะคะแต่ว่าป้ายนี้ไซส์ดีค่ะจำนวนตัวเยอะด้วย
ใจ
หยิบแซงก็ เอฟ เองเหรอ เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยด้วยอุ๊ยสวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ
ให้แรกนี่คือเอาไว้เลยฮะ
ใจเย็น
เฮ้ยแต่ว่าเท่มากเลยนะดูดิ อุ้ยชอบมาดูดิสวยดิ เฮ้ยหรือว่ารูปเราสามคนวะ
ก็รู้ไม่ใช่เหรอรูปเราที่คุยกันไว้อะ
โอ้เมื่อกี้อะ
ไม่ใช่รูปนี้นะ
ไม่ใช่ฉันแน่นอนนี่ตัวนี้น่ารักนะเนี่ย
เฮ้ยใช่เหรอ
คิดสิคิดสิ
ตัวนี้แบบใหม่มาก
เท็กซัส
ใหม่มาก
โอ้โหลูกค้า เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยเอาไปไม่ต้องกลัวเลยเพราะจะเสียครึ่งลูกที่ไม่ได้เกรดถูกๆนะคะ
โคลัมเบีย
เออไง มือสองยังไงก็มีเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียแต่ต้องดูที่เกรดกระสอบนะคะดูที่ป้ายบริษัทของกระสอบนะคะ เพราะบางคนคิดว่าอ่าเสื้อยืดแขนยาวเหมือนกันแต่ทำไมมีราคาไม่เหมือนกันอ้าวโกดังนั้นขายถูกโกดังนี้ขายแพงไม่ใช่ มันอยู่ที่เกรดนะพี่นะ
เฮ้ยโคลัมเบียตัวนี้สวย
โคลัมเบียอีกแล้วจ้า
เดี๋ยวโคลัมเบียที่ไม่มีตัว
สีสีนี่ป่ะ
สีฟ้าฟ้าเนี่ย
สีฟ้าฟ้านั่นน่ะ
ไงอู้ใส่ดีอ่ะพี่
อาสกา
เด็กๆวัยรุ่นอะไรอย่างนี้เนาะแล้วได้เยอะด้วยนะลูกหนึ่งอ่ะ ร้อยแปดสิบเอ้ยร้อยเก้าสิบบวกลบได้เลยนะเฉพาะเฉพาะป้ายนี้นะพี่นา
เพราะว่าวันไหนฝนจะตก
เขาบอกว่าสิบสี่สิบห้า
วันนั้นก็แดดแบบนี้แหละเธอตอนเช้าอ่ะ
วันนั้นก็แดดแบบนี้
บ่ายมาก็คือ แป๊บเดียวอ่ะพรึบ
วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้แหละ
อืม
ไม่ฉันยังไม่ได้โปรผลเลย
กลัวแดด
เก็บอะไรไม่ทันเลยนะ
เอา
ซื้อที่บ้านอ่ะ
ตอนนี้ฉันกลัวแดดเธอไม่รู้
อู้คาร์ดิแกนออกดีจังเลยอ่ะ
ไม่สู้แดดเหรอ ถึงไม่สู้แดด
ออกไป
ไวต่อแสง ไว้เจอแสงสีชมพูนะ
แสง อุ้ยนี่มันนาซาหรือเปล่า ไม่มี นี่มันเป็น
ข้างหลังเลย
ไม่มีอะไร ใครจะสั่งของรีบเลยนะพี่ อู้อะไรเนี่ย
รวยไร
นี่อะไร
รวย
ลูปาเจก้าตาตาเฮ
เฮ้ยแต่ว่าสวยนะ ลายสวยนะ
มันต้องเห็นตัวอะไร
อัปปะละกะเฮเออสิ
มันต้องเห็นตัวอะไรแน่เลย
วันนี้ขนส่งส่งส่งค่ะวันนี้ขนส่งเปิดนะจ๊ะ
เปิดแล้วพี่จะส่งของแล้วเนี่ย แวะมารีวิวก่อน ยับจ้ะ
เห็นไหมมีบงมีแบรนด์ให้ลุ้นนะพี่แต่ไม่ต้องลุ้นคือความสะอาดค่ะ
เดี๋ยวปืด
ปลายห้อยอุ้ยปลายห้อยก็หลายตัวอยู่นะสู เออ รับรีวิวกราบขอบพระคุณมากค่ะ
เนี่ยกางเกงเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ก็หลายตัวนะ
ขออวยพรให้พี่ๆทุกคนนะคะที่ซื้อของโกดังเราขายดิบขายดีนะคะขายจนเก็บเงินเก็บทองไม่ทันเลยคุณพี่ขายดีมีกำไรทุกท่านนะคะ
ก็มีลม
มีลมเธอลมเย็นอยู่นะ
ลม
อะเร็วเลยไหมอยากเปิดสเวตเตอร์อีกสักลูกนึงปะ
เร็วเลยเร็วเลยใช่เร็วเลยป่ะ
พี่ขออนุญาตนะคะพุบพับพุบพับเลยนะ ให้ใครไปเลือกดีวะ สมหวังปะ
สบายเลย
เอามุกมุกอะไรออกมุกอ่า
อะไร
ช่วงนี้พี่มุกดวงกำลังมา
เออหรือว่าเธอจะไปเศรษฐีวะวันที่สิบหกเนี่ย
เลโทรฝากความหวังไปด้วย
เฮ้ย
มุกอย่าลืมเรานะ
ไอ ไอมอนให้เลขมาแล้วนะ
จริงเหรอมุกอย่าลืมนะ
บอกไม่มุกบอกว่า
ไม่มันดันเป็นตัวเลขเดียวกับเลขดังอันที่ซื้อ
อ๋อ
อ้าว จริงเหรอ
เลขตรงกับเลขดัง
ไม่ เธอรีบซื้อดิ
อันแล้ว คือมุกไอมอนน่ะมันเอาขวดมาต่อยโทรศัพท์ไอมุกแล้วแล้วฟิล์มแตกเว้ยก็เลยไปพูดกับมันว่าบอกเลขมาซะดีๆจะได้ไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ มันก็กดให้เลย มันทำงี้
กดเสร็จมันเฟี้ยงทิ้งเลยนะ
เออกดเสร็จแม่งเฟี้ยงโทรศัพท์อีกรอบนึงเลย
ไปเอาไปทิ้งไม่ได้ไหม
ไม่ในนั้นไงในที่เธอเล่นอ่ะ
ยังไงก็ซื้อแล้ว
อืม รีบซื้อเลย
รอแล้วเขากดเลยนะ
ไม่รีบดูก่อน
ใช่ตอบลูกค้า
อ๋อ
ไม่ใช่เธอลองดูก่อนเพราะว่าคือจ่ายได้มันไอ้นี่ยังได้ไง
Angry Bird
มามามา
ไอ้นี่ขึ้นมาเร็วเลยโกยโกยโกยขึ้นมาเลย
โอนมาเลย เอาเด็กๆมาเลย
เก่งทำงานหญิงมีอยู่ปะวะได้ส่งเลยป้ายอะไรนะ
ใต้โลก
กางเกงทำงานหญิงป้ายโลก
ดูทีเดียวเองเคยเห็นเลย
ฉันพูดว่าป้ายโลกโถยสิริขึ้นไปโลก
เออมันจะขึ้นอย่างนี้ ไปโลก เฮ้ยมีอันนี้มาด้วยเว้ย ไนกี้ก็มานะนี่ไน
ไนกี้
ใครจะสั่งสั่งมานะลูกค้า มีเยอะอยู่
เยอะค่ะป้ายนี้มีเยอะเป็นป้ายน้องใหม่นะคะที่เราเพิ่งได้มา แต่น้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นะนี่ เออ
อยู่เลย ในที่ที่
ตักออกแล้วเหรอ เออ
วางไปมันก็ไปไม่เป็นไอ้นี่ไปเลย
ไม่เป็นตัว
เออลมไงลมมันตีอะ
ใช่ อุ้ยสวยจังเลยดูดิ กำไรแน่นอนพี่จะสั่งสั่งได้เลยนะคะพี่จ๋าสั่งได้เลยนะ ป้ายห้อยเนี่ยเห็นไหมลูกค้าไซส์ดีอ่ะ พี่จ๋าไซส์ดี ไอกางเกงหญิงของเรามันไม่ใช่ผ้าสแลกใช่ปะ
ขายอ่ะ
มันเป็นผ้าอะไรวะเธอ
สวยจังเลย
เห็นนะ
อันดา
คนละแบบค่ะ
อันดา
โอ้
อันดาอันดา
แม่นะเดี๋ยวตีให้นะ ไอดานะ
ชื่นใจ
ผ้าดีนะเนี่ยลูกค้า
เหนือลมด้วยนะเหนือลมนะเบนนะเหนือลม
ทำอะไรอ่ะไปแก้ด้วยอ่ะแม่เช้าอ่ะ
แขนต่อก็มีนะ
แขนต่อก็ขายได้ราคานะจะบอกเลย
เมื่อเช้าฉันมาเอาเต็ม
อ๋อคือเมื่อวานหยุดไง
เออแบบว่าไม่มีที่ให้มันเข้าแล้วอ่ะแต่ว่า
ก็แบบว่า
พี่นายบอกโหเยอะแยะเลยนะเยอะแยะ
<laughs> อุ้ยลายห้อยอีกแล้วเธอ เห็นไหมสีพงสีพื้นลายมีหมดนะคะพี่ๆไปแยกทำราคากันได้เลยนะจ๊ะอ่าเห็นไหมอะไรนะมาเจสติก มาเจสติกจ้าอุ๊ยลายนี้หล่อจังเลย มาเจสติกอ่ะ
อยากเจอ
เอ้ยจะเอ้ยจะโอย
ไอ
อหย่าง
ไอ
โอ้โหเมื่อกี้กินก๋วยเตี๋ยวรู้แล้วอะไรติด
เส้น
ถั่วงอกติด ว่าอะไรอยู่ในจมูกวะ
ในจมูก ไปใช้อะไรกินเนี่ย
ก็ที่ฉันถามเธอเหมือนอะไรติดในจมูกจำได้ไหม
อ้าว
เออ เมื่อกี้แล้วที่ฉันบอกแพทว่าโอ๊ยออกมาละไปไปบ้วนตรงนู้นโอ้โห
เธอ
ปุ๊บรู้เลย
ใช้อะไรกินก่อน
กินก็มานั่งเมาส์กับพี่เจนแม่งคึดขึ้นมาอย่างเงี้ย
พี่เจนนั่นแหละพาเมา
เมาเก่ง สั่งก็ไม่ออก มาตรงนี้
มามามา
อ่ะแคปพี่ใครจะสั่งลูกใหม่แคปมาเลยนะคะขอบคุณค่ะติดตามคลิปต่อไปนะจะรีวิวสเวตเตอร์ฮูดนะจ๊ะ